สวัสดีค่ะ มื้อนี้นี่ค่ะ มื้อนี้ได้ในอันนี้มาเด้อจ้ะ เขาเรียกว่า ภาษาบ้านเฮาก็เรียกว่า ดาวกระจายนะคะ นี่ ในเมล็ดดอกดาวกระจายค่ะ หรือว่าภาษาอังกฤษเพิ่นก็สิเรียกว่า บางคนเพิ่นเรียกว่าดอกคอสมอสเด้อจ้ะเด้อ อันนี้เป็นดาวกระจายฝรั่งนะคะ เป็นสายพันธุ์ที่เขานำเข้ามามั้งค่ะ ถ้าปลูกเป็นทุ่ง เป็นฟาร์ม เป็นอิหยังจั่งซี้ เขาก็สิงาม แต่ว่าปีนี้นะคะ เราปลูกแค่นิดหน่อย พอเอาไว้ถ้าในสวนนะคะ เอาไว้ล่อแมลง ล่อผีเสื้อ ล่อผึ้ง ล่ออิหยัง มาผสมเกสร ผสมเกสรให้กับสวนของเรานะคะ บาดนี้สิเก็บเมล็ดต่อๆ ต่อๆ ไปเรื่อยๆ ค่ะ ดอกที่เขาสิเก็บเมล็ดได้นะคะ ก็คือ เมล็ดเขาแก่แบบนี้ค่ะ จนเป็นสีดำ อันนี้ก็คือแสดงว่าเก็บได้แล้วนะคะ เกือบแห้งนะคะ นี่มันสิงะแตกออกจั่งซี้ เราก็สามารถที่สิเก็บแล้วก็ต่อพันธุ์ไว้ถ้าปลูกในฤดูกาลหน้าได้จ้ะ ความสำคัญของการเก็บเมล็ดพันธุ์เด้อจ้ะพี่น้อง คือ ถ้าเราเก็บไว้เองแม่นบ่จ้ะ เราก็บ่ต้องไปซื้อเขาเรื่อยๆ ปกติเดี๋ยวนี้แม่นอยู่จ้า เมล็ดพันธุ์มีขายทั่วไปตามท้องตลาด แต่ถ้าเราบ่เก็บเอง พันธุ์ที่เรามัก อาจสิบ่มีอยู่ในท้องตลาดก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นความสำคัญของการเก็บเมล็ดพันธุ์ ก็คือว่าเรารักษาพันธุ์ที่มีอยู่เดิมแล้วนะคะ เก็บต่อๆไป เก็บไว้ค่ะ หรือว่าสิปลูกไว้ในฮั้วในสวน พอฤดูกาลใหม่มานะคะ เราก็สิบ่ได้ต้องไปซื้อเขาทุกเทื่อร่ำไปนะคะ การเก็บเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์มันเป็นสิ่งมีชีวิตเด้อค่ะ จากแค่หนึ่งเมล็ด หนึ่งเมล็ดนะคะ หนึ่งเมล็ดน้อยๆนี่ แนมก็บ่เห็นจ้อย น้อยกว่าเม็ดข้าวอีกนะคะ มันก็สามารถที่สิต่อเป็นหนึ่งต้น หนึ่งต้น มันออกหลายดอกเด้จ้ะพี่น้อง ถึงเวลาฤดูกาลที่เขาให้ผลผลิต มันก็สิออกหลายดอกเนาะ เพิ่มความสวยงามสีสันให้แก่สวนของเรา ล่อแมลงเข้ามาตอม แล้วก็ผสมเกสรให้พืชผักสวนครัวของเรานะคะ หรือสิเป็นผลไม้ ผลหมากรากไม้ที่เราปลูกไว้ในสวน การเก็บเมล็ดพันธุ์มันบ่ยากดอกค่ะ แค่เราใส่ใจเนาะค่ะเนาะ พอเมล็ดมันแก่ มันแห้งแล้ว เราก็เก็บ เก็บไว้ เราสิเอาใส่ขวดไว้ แล้วก็ปิดฝา บ่ให้อากาศเข้านะคะ มันก็สิบ่ขึ้นมอด อิหยังก็สิเข้าไปกัดกินบ่ได้นะคะ หรือผู้ใดต้องการยืดอายุนะคะ ยืดอายุการเก็บ ปกติเก็บในขวด เก็บในหยังจั่งซี้ ปี 2 ปี ก็อาจสิยังงอกอยู่ แต่ว่าถ้าสิเก็บโดนกว่านั้นนะคะ แนะนำ เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ มันสิรักษาความงอก แล้วก็รักษายืดอายุของเมล็ดพันธุ์ได้นะจ๊ะ กะลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะ ผู้ใด แต่ภูมิปัญญาสมัยก่อนเพิ่นก็สิห้อยไว้นำแบบว่า นำอันเทิงกี่ไฟแม่นบ่คะ ควันไฟ ควันฟืนจั่งซี้ มันสิขึ้นไป แล้วบาดมันสิให้มอดบ่เจาะเมล็ดของเรานะคะ อันนี้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นก็พาเฮ็ดอยู่ค่ะ ซุมื้อนี้ก็ยังเฮ็ดอยู่นะ พวกที่แบบว่าเก็บหลายๆนะคะ เอามาหลายๆ คือจั่งพวกข้าวโพด หอมจั่งซี้ค่ะ สิห้อยไว้เหมือนกับว่าใกล้ๆกี่ไฟนะคะ กี่ไฟที่เป็นดังฟืนนะคะ ควันมันก็สิลมไป มันก็สิบ่ให้มอดเจาะได้นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการภูมิปัญญาอีกอย่างหนึ่ง ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ ผู้ใดที่สนใจวิธีการเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ ก็สามารถที่สิสอบถามได้นะคะ ถ้าอันใดเราตอบได้นะคะ พอให้ข้อมูลได้ เราก็สิตอบให้นะคะ มื้อนี้นะคะ ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะจ๊ะ ไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย